นักมวยมุมแดงหยกไทยสอยิ่งเจริญการช่างพบกับมุมน้ำเงินจากรียูเนียนพี่แอร์คอนสแตนตินี
ดูดีๆครับคู่นี้ถูกคู่นะครับ
เอาละครับดูเกี่ยวในกันบ้างครับ
ยิ่งเจริญการช่างจิ้ม 1-2 วางแข้งเอาแล้วครับ
รับนานครับ
ครับ
โอ้โหแข้งขวาของหยกไทยครับ ขยับเข้ามาครับโอ้ยวางแข้งขวาสูงเลยครับอ้าว
โอ้ ย
ขยับเข้าไปเลยหยกไทย
เอาครับ โอ้ยโอ้ยปลดล็อกได้แล้วโอ้ยโอ้ย วินาทีทองของหยกไทยวินาทีทองของหยกไทยปีแอร์โดนหนักโดนหนักครับ3 เม็ด 4 เม็ด 5 เม็ด 6 เม็ดหล่นไม่หล่นหน้าบ้านของหยกไทยครับ
ลากมา
โอ
กลางเว้ทีหมัดขวาอีกหมัดหนึ่ง โอ้ยเข่าลอยครับลูก้นี้
โอ้ ยโอ ยถ้าเตะดังลงไปในก้านคอครับ ไม่หล่นครับเมาครับหลายหลายตังครับจิ้มบวกอีกทีหนึ่งจิ้มอีกทีหนึ่งเอาครับหยกไทยยกไทยโชว์เลยครับ วันนี้มาโอ้โหโดนหนักๆครับ
โอ้โหไม่ไหวครับ
ธนาชัยขวางเลยครับโอ้วันนี้
นี่ครับหมัดขวาครับกดเปรี้ยงเข้าไปครับ โอ้โหมึนไปมึนมาครับ เลือดกำเดานี่ทะลักไปแล้ว
นี่หลังจากโดนนับไปแล้วนะครับขึ้นมาก็เจอหนักๆเลยครับโอ้โหธนาชัยเห็นอาการดูแววตาแล้วขวางดีกว่าครับไม่ไหวครับ นี่ครับบวกแต่ละดอกครับ โดนเต็มๆกำปั้นทั้งนั้นเลยครับ
ยืนตาลอยเลยนะครับปีแอร์คอนสแตนตินี วิญญาณเพชฌฆาตนี่เหลือเฟือเหลือกินครับหยกไทยสอยิ่งเจริญการช่างนักมวยมุมแดงสุภชัยเล็กอโยธยาไฟยิมพบกับมุมน้ำเงินจากคีร์กิสถานเออร์เมกคูมาชเยฟครับติดครับสุภชัยเล็ก โอ้โหลูกนี้ครับ
เต็มหน้าผากเลยครับ ครับ ดูลีลาของสุภชัยเล็กโอ้ยเกี่ยวและแทงเกี่ยวและสับเอาแล้วครับ
ครับ โอ้ยเจาะ
บอกว่าอย่างนั้นครับ จับและเสียบเอาแล้วครับ <laughs> เจอเข่าเข้าไปเอ้า
โอ้โหลูกนี้ครับเจอถีบไปจุกครับ
อุ้ย เก็บตังค์ไหมคุณมนุษย์
เอาละครับเริ่มทยอยเดินแจก
ภาษาอังกฤษวันละคำครับ ไม่ธรรมดาครับกรรมการช่อง8 ไม่ธรรมดาครับ
โอ้โห
You can fight you fighter เลยครับ
ลูกนี้ครับ
โชว์ speak English ไปเลยครับลูกน้องของอาจารย์ปิยะเล็กสุดใจ
โอ้โห
ไปดีกว่าครับ ไม่ไหวครับ finish ครับจบเลยครับ
เอาละครับไปชมภาพช้าครับโอ้โหแกก้มลงมารับอย่างเดียวครับทางด้านของเออร์เมกคูมาชเยฟ เดินจ่ายเดินแจกครับ ลูกนี้ครับหมุนครับบีดเข้าไปแทงโอ้ลงไปเลยครับ กรรมการพิจิตรสับเลยครับ นี่คือชุดสุดท้ายครับโอ้โดนไปหันรีหันขวางครับ เห็นอาการอย่างนี้กรรมการพิจิตรยุติดีกว่าครับ ดูกันอีกมุมนึงครับสับศอกเข้าไปตามด้วยเข่า ก็ไม่รีบไม่ร้อนครับสุภชัยเลยครับดูจังหวะ